ชื่อนางสาวยาทองไทยค่ะ เลขที่สี่สิบห้าค่ะ
นางสาวพิมลพันธ์กรมภักดี เลขที่ สี่สิบเอ็ดค่ะ
นางสาวนภสร หอเรืองเวชกิจ เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
นางสาวณัชชาสุพงษา เลขที่สามสิบเก้าค่ะ
นายณัฐพลพิมพ์เปีย เลขที่สิบสามและนายมนพัฒน์แสนสวัสดิ์เลขที่เก้าเป็นตากล้องอยู่นะตอนนี้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน มีชื่อเกมว่านักวิทย์ตะลุยอักษรไขว้
ควาย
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 ควาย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 
ควาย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 
โอเค เกมในวันนี้ เราก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์นั่นเอง เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
สเปกตรัม
ใช่ เป็นวันนี้จะเป็นในเรื่องย่อยของสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง มา มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยแนวตั้ง
Let's go.
ข้อแรกเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ประสาทตาของมนุษย์รับได้ ตอบอะไร ตอบเลย
แส งแสง
เอาเขียนไปสิยังไม่เฉลย ไม่รู้ว่าถูกเปล่า มีสามช่องเอง อ่ะข้อสอง
สามารถใช้กับฟิล์มถ่ายรูปบางชนิดได้ และใช้เป็นการควบคุมระยะไกลหรือรีโมทคอนโทรลกับเครื่องรับโทรทัศน์ได้
หรืออะไรอ่ะ
อุ๊
คืออะไรเอ่ย
อุ๊คลื่นไมโครเวฟแน่ๆเลย
คลื่น
หรือเปล่า
คลื่น หรือคลื่นไวโอเลตนะ
อืม
แกคลื่นตอบอะไรเหรอ รังสีอะไรเหรอ คลื่นไวโอเลต
<laughs> อ่ะข้อสามอ่ะข้อสี่แนวตั้งข้อสี่เอาข้อสามดีกว่า ข้อสาม ข้อสามก่อนแนวนอน
สามารถทำให้เชื้อโรคบางชนิดตายได้ แต่มีอันตรายต่อผิวหนังและตาคน
ตอบ
รังสีอุลตราไวโอเลตแน่ๆเลย
อันต้าไว้ <laughs>
อะไรนะแก
อันตรา
อ้าวไม่ใช่อุลตร้าแมนเหรอ
ไม่ใช่
มออะไร
พูดไปมั่งพูดข้อสี่ไปมั่งเธอ อ่ะข้อสี่
หนูค่ะ ในวงการอุตสาหกรรมใช้ในการตรวจ หารอยร้าวภายในชิ้นส่วนโลหะขนาดใหญ่คืออะไร
มันก็ต้องเป็นรังสีอ่ะ มันมีรอยเรือไม่หันอากาศอ่ะ
จริงป่ะ
และอืม
รังสีเอ็กซ์แน่ๆเลย
อ๋อรังสีเอกนั่นเอง
ไหนคะ
เอ็กเอ็ก
ฮะ
นี่ไง ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นางตอบอันสองผิดแน่เลยมันไม่พอดี
กำลังพอดีเลย นั่นสิ อะไรแน่นี้
โห
มา
รังสีอะไรของเธอน่ะ อันนะคะ
อ่ะ อ่ะข้อห้าข้อห้า
สามารถทำให้เชื้อโรคบางชนิดตายได้ แต่มีอันตรายต่อผิวหนังและตาคน
โอ้ยข้อห้ามีอำนาจทะลุทะลวงสูงสุด
มีอำนาจทะลุทะลว่
ไม่ใช
ไอจัง
งสูงสุดรังสีแกมมาแน่ๆเล
ตอบเลยหลักตอบเลย
ย
รังสี
แกมมา
แกรมมา
มันไม่อ่านมาม่านะมันอ่านแกมมา
มันอ่านว่าแกรมามากกว่าค่ะ เพราะว่ามันต้องมีมอม้าสองตัว เรียนภาษาไทยมา โอเคจบ
รังสีแกมมาหรือเปล่านะ
ใช่เหรอ
อ่ะเธอต่อเลยข้อหกของเธอพูดได้
มีการส่งสัญญาณสองระบบ คือทีวีดิจิตอลกับทีวีอนาล็อก
เย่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 
อีบ้าไม่ใช่
อินฟราเรด
เอฟ เอ็ม กับ เอ เอ็ม
อะไร ไอเอ็มกับแกมมี่นะคะ
ใช่
คลื่นอะไรหรอ คลื่นอะไรหรอ
เขาว่าน่าจะเป็นคลื่นวิทยุ
เกียร์ คลื่น วิทยุ ขออ่านบ้างได้ไหม
อ่าอ่านเลยข้อเจ็ด
ไม่สะท้อนที่ชั้น
โอ
บรร้ยากาศไอโอโนสเฟียร์แต่จะทะลุผ่านชั้นบรรยากาศไปในโลก
ย
นอกโล
นอกโลก
ก
เออไปนอกโลก
นี่มุกหรือหอย
คืออะไรนะ
อะไรคะ
น่าจะคลื่นแหละ
เฮ้
คืออะไรอ่ะไมโครเวฟ
เล่นเองค่ะเล่นเองเล่นเองรับเอง
อะไรนะ
เออคลื่นไมโครเวฟ
โว้ยทำครบแล้วเจ็ดข้อ ง่ายๆเอง ไม่ทำไม่ได้ก็บ้าแล้ว
ทำไม่ได้
เจ็บจึกกลางใจ
เฉลย
การกำ
เฉลยนะเฉลย
แป๊บนึง
เฉลย
อย่าพึ่ง
เสร็จย่างเร็วเราจะเฉลยให้ฟัง
ไม่ทัน
อ่าเร็วเราจะเฉลยให้ฟัง
เฉลยเลย
อ่าเฉลยโอ้ เฉลยเลยนะแนวตั้งข้อแรก เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ประสาทตาของมนุษย์รับได้นั่นก็คือแสง
เย้ เย่เย่เย่สุดๆไปเลย
อ่าแนวตั้งข้อสองสามารถใช้กับฟิล์มถ่ายรูปบางชนิดได้และใช้เป็นการ ควบคุมระยะไกลหรือรีโมทคอนโทรลกับเครื่องรับโทรทัศน์ได้ตอบ
รังสีอินฟราเร
ถูกต้อง
ด
อ่าเข้าไป แนวตั้งข้อที่สี่นะ
เร็วเร็วเร็วเวลามีน้อย
ในวงการอุตสาหกรรมใช้ในการตรวจหารอยร้าวภายในชิ้นส่วนโลหะขนาดใหญ่ ข้อสี่ แนวตั้ง
รังส
รังีสีอัลตรา
อัน อัน
อัล
รังสีเอ็ก
แนวตั้ง
รังสี
เอ็ก
โอเคถูกต้องค่ะ
เย้
สุดๆไปเลย
เออถ้าสโลว์ด้วย
แนวนอนข้อสามสามารถทำให้เชื้อโรคบางชนิดตายได้และมีอันตรายต่อผิวหนังและตาของคน
รังสี
รังสีอะไร
อัลตรา
อัลตราไวโอ
ไว โอ เล
เล
ต
ถูกต้อง
เย้
ต่อไปข้อห้าแนวนอนมีอำนาจทะลุทะลวงสูงสุด
รังสีอะไรเนี่ย
รังสีแกมมาไง
อ๋อ
ถูกไหม
ถูก
อ่าแนวนอนข้อหก้
เย
มีการส่งสัญญาณสองระบบ ยัง
คลื่นวิทยุปะ
ถูกต้อง
บิงโก
ยังไม่ใช่บิงโก
อะไร
อักษรไขว้จ้ะ
ข้อเจ็ดไม่สะท้อนที่ชั้นบรรยากาศโอ
ไอโอโนสเฟียร์
ไอโอโนสเฟียร์แต่จะทะลุผ่านชั้นบรรยากาศไปนอกโลก
รังสีแกมมา
ไม่ใช่คลื่นไมโครเวฟ
เย
อ้าวขึ้นไมโครเว้ฟ
ตอบคลื่นไมโครเวฟนะข้อนี้
อุ๊ยถ้าซื้อหวยแล้วถูกอย่างนี้ก็คงจะดี
จบแล้วค่ะ
วันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับเกมสนุกสนุกและปัญญาอ่อนของพวกเรา บายบาย
บ๊ายบาย
เย้